เฮ้ยวันนี้หยุดงานวันหนึ่งหนูดีก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะแม่ทรายจะรีดผ้าก่อนแล้วกันนะหนูดีเนาะ ใช่ฝนตกไหมคะวันนี้
ฝนตก
โอ้ฝนตกเลยค่ะวันนี้อากาศดีไหม
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
รดน้ำต้นไม้เลย
ใช่ใครโทรมาลูก
ครูมี
หนูดีรับโทรศัพท์ให้แม่ทรายหน่อยค่ะ
เอาเลขอะไรคะ
รับได้เลยค่ะลูก
เอาเลขอะไรคะ
ตรงนี้ได้เลยค่ะปุ่มรับตรงนี้ค่ะลูกรับ
ครูร้านทางนี้หรือเปล่าคะ
ปื๊ดเลยค่ะเอาละ
ฮัลโหลค่ะครูมี
ฮัลโหล เอาคุณมิตรโทรมาเหรอลูกอ๋อคุณมิตรว่าไงบ้างอะคะ
คุณนี่ต้องเอาที่นอนไปด้วย
อ๋อหนูคุยสิลูกคุณมิตรพูดว่าอะไรเมื่อกี้
ฮัลโหลคุณมีทำอะไรคะพูดอะไรคะอ๋อ
มาใส่คุยด้วยหน่อยได้ไหม
ไอ้นี่ละค่ะ
มาใส่คุยด้วยหน่อยนะ
อ่ะเจ็บ
อ๋อคุณมิตรโทรมาเหรอคะสวัสดีค่ะมิตร
แล้วขอสวัสดีค่ะมีเลยสวัสดีค่ะมี
อ๋อ อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อ พรุ่งนี้หนูดีไปเรียน summer เหรอคะอ๋อได้เลยค่ะเตรียมอะไรบ้างนะคะหนูดีจดเร็วจดเร็วคุณครูไม่ได้จดแล้วเอาจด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 ในกระดาษนี้จดเลยจด เอากระเป๋า
ปลากระเป๋า
ขวดนม
ขน
ขวดน้ำลูก
ม ไม่ใช่หนูไม่ได้กินขวดนมค่ะ
อ๋อผิดผิดก็นมกองค่ะ
นมกล่อง
ขวดน้ำ
ขวดน้ำ
ชุดลำลอง2ชุด
ชุดลำดาวสองชุด
แล้วอะไรนะคะมิตรอ๋อ
แล้วก็ขวดน้ำ
แมสด้วยค่ะ
แล้วก็ขวดน้ำ
อ๋อพรุ่งนี้ใช่ไหมคะต้องไปถึงกี่โมงคะมิตร อยู่ดี 7:30เลยนะลูก
ทำไมอะ
โอเค เพื่อนๆเยอะเลยใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะมิตรพรุ่งนี้เจอกันนะคะ หนูดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมิ้ว
ละ หนูดีพรุ่งนี้เราไปเรียน summer เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมอุปกรณ์ไปโรงเรียนพร้อมหรือยังไปเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าไปแล้วไปกัน เลยไปกันเลยไป
ไม่ใส่เอาบักพานุ่มมาเนี่ย
นิดนึงนะคะ เตรียมของไปโรงเรียนนะคะ
แล้วเราเอาถุงเท้าไปเช็ดเลย
ซักให้สะอาดนะคะเอามาแช่น้ำไว้ลูก
เรากำลังเช็ด อยู่ค่ะ ให้มันตกน้ำแล้ว มันไอเนี่ย ปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็ล้างซักผ้าอยู่ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่แบบนี้
ให้มาซักถุงเท้าอะไรเนี่ยโอ้โห เสร็จงานแล้วเหรอคะ ฮะ เป็นเอาไว้เสร็จงานแล้วเหรอคะเนี่ยให้มาทำซักเสื้อผ้า
ไปเรียน summer ของเราแล้วกันนะคะ แล้วเราพับผ้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะเราต้องเอาเตรียมของใส่กระเป๋าด้วยเอาของใส่กระเป๋า
มีอะไรบ้างอะลูกที่หนูต้องเตรียมไปอะคะขอดูหน่อยสิ
อะไรไม่รู้
อะไรอะคะ คืออะไร
ไอ้ว่าทุก
เอาไปทำอะไรอะลูก
ใบเสือเสื้อ ขวดน้ำกับนม
แไปด้วย มาดูอุปกรณ์กันค่ะเพื่อนๆว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ นมที่น้องๆชอบค่ะติดชื่อไปด้วยนะคะ ขวดน้ำแปะชื่อไปด้วยนะคะ ชุดลำลอง2ชุดค่ะให้น้องๆเปลี่ยนค่ะเผื่อจะเปื้อนอึเปื้อนฉี่นะคะ2ชุดค่ะกระเป๋าสำหรับใส่ของไปเรียน summer ค่ะ แมสด้วยนะคะ แล้วก็มีป้ายเขียนชื่อน้องๆค่ะผู้ปกครองไปรับเด็กๆก็จะได้คุณครูก็จะได้เห็นป้ายชื่อและคุณครูก็จะพานักเรียนมาส่งพ่อแม่นะคะ กระเป๋าพร้อมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ขอตัว
พรุ่งนี้จะ ลาไปก่อ
ไปพักก่อนเจอกันใหม่
น นี่
บ๊ายบา
นะ
ย
บ๊ายบาย